แต่เด็กคนนี้เนี่ยรักแม่ของเขามาก ในวัยเด็กหงไห่เอ๋อนั้นเคยฝันร้ายถึงอดีตชาติ และก็ภาพนิมิตการต่อสู้กับหงอคง รวมถึงความตายของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า และกลับกลายเป็นบัวแดงอีกครั้ง และถามว่าพวกเราจะตายงั้นเหรอท่านแม่ ถ้าข้าตายท่านแม่ยินดีจะให้กำเนิดข้าอีกครั้งได้ไหม นางรากษสีได้ยินก็ตกใจมากบอกว่าเจ้าอย่าพูดแบบนั้นอีกนะ ต่อมาในช่วงเนื้อเรื่องของไซอิ๋วนั้น หงอคงได้มาขอยืมพัดจากนางรากษสีเพื่อดับไฟบนเขาเปลวเพลิง ในการช่วยพระถังซัมจั๋งเดินทางสู่ตะวันตก อัญเชิญพระคัมภีร์อย่างชมพูทวีป เจ้าหญิงพัดเหล็กในฐานะพี่สะใภ้เนี่ยจึงเต็มใจให้ยืมพัดของนางนะฮะ แต่ว่าหงไห่เอ๋อเนี่ยเกลียดหงอคงจึงปฏิเสธจะให้ยืมแล้วเข้ามาแทรกแซง ฝ่ายเจ้ากระทิงเองก็ลังเลไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนดี สุดท้ายหงไห่เอ๋อที่ท้าทายหงอคงเนี่ยก็ต้องพ่ายแพ้และกลายไปเป็นศิษย์เจ้าแม่กวนอิม โกนผมบวชเป็นกุมารทองหรือว่ากุมารซันไฉ่นั่นเองครับ